เมื่อกี้เรากิน อ่อส่วนก่อนนิ่มปื๊ด อันนี้มันน่าจะเป็นแบบ ผสมผสานนะครับ กรอบกับนิ่ม นี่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  ไม่จิ้ม อืม สดครับ เดี๋ยวดูความกรอบก่อน อืม ถ้าเมื่อกี้หอยทอดความกรอบระดับสิบ อันนี้อันนี้ผมให้ประมาณ หกถึงเจ็ด ยังมีความเป็นแป้งอยู่
再等五分钟，化妆下楼，催也许没用。
สวัสดีครับ วันนี้เราก็ตั้งใจจะไปทานหอยทอดนายหมงนะครับที่มิชลินเชฟนะครับเป็นครั้งที่สามเพราะว่าเราไปมาแล้วสองครั้งหยุดตลอดเลย วันนี้ยังไงต้องกินให้ได้ เพราะว่า ร้านนี้สุดๆจริงๆมีหลายที่ไปถ่ายมาแล้ว แล้วเราก็คิดว่าเป็นหนึ่งในหอยทอดที่เราคงไม่น่าพลาด
我新鲜，你让我感觉在阳光下冲浪，随时闻到花香。啦啦啦啦啦，想晒太阳，让幸福发光。啦啦啦啦啦，爱的形状。再等五分钟，化妆下楼，催也许没用，我有步骤。你的衬衫裹着危险，你配了一双新球鞋，你的发型那么亮眼，我要揭露巧一点。你总是暴露我缺点，你随身携带我照片，你的笑容和我新鲜，你让我感觉在阳光下冲浪，随时。
อ่าเรามาถึงแยกแปลงนามแล้วนะครับ เราจะดูว่าวันนี้ มาครั้งที่สามจะได้ทานหรือเปล่านะครับ แต่เราดูแล้ววันนี้ได้ทานแน่นอนเพราะไม่ตรงวันอังคารนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นช่วงหยุดเทศกาลกินเจ เพราะฉะนั้นเราต้องได้ทานนะครับ เดี๋ยวเราไปดู
啦啦啦啦啦，爱的形状。啦啦啦啦啦，你蓝色衬衫帅的。
เห็นเก้าอี้หน้าร้านแล้วเปิดแน่นอน <laughs> เห็นเก้าอี้แดงแล้ว <laughs> ในที่สุด อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยเย้ yes I make it today
คนเยอะ เหมือนกับไม่ไม่มีโต๊ะวะเนี่ย มีข้างในสองที่
再等五分钟，化妆下楼，催也许没用，我有步骤。你的衬衫靠着危险，你丢了一双新球鞋。
อ๋อโอเคครับก็ มาสามครั้งก็วันนี้ได้กินแล้ว จะสั่งเยอะๆเลยวันนี้ <laughs> อ๋อลัวอ๋อส่วนนี่ไงเห็นนะเขามี เอ๊ะแต่ไอเมนูที่เป็น เกาเหลานางรมไม่มี กินสามเมนูพอ อ๋อส่วนแมงหอยแมงภู่ทอด แล้วข้าวผัดปูแล้วกันเนาะ ครับ เนี่ยครับสั่งได้เลยไหมครับผมเอาอ่อส่วน หอยแมงภู่ทอดแล้วก็ข้าวข้าวข้าวผัดปู ครับผมครับได้ครับ
再等五分钟，化妆下楼。
เดี๋ยวเราจะชิมอันนี้น่าจะเป็นหอยทอดนะครับผม อืม เรียกว่าเขาคัดหอยมาเนาะ มันตัวมันจะต้องเท่าๆกันอ่ะ เอาหอยก่อนเอาหอยก่อน อร่อยว่ะเมื่อวานมาม่าเพิ่งทำให้ทานที่บ้าน บอกมาว่าจะเอาเป็นหอยทอดแบบกรอบๆทำมาก็ไม่กรอบ มันกลางๆแต่อันนี้พอเราเจาะจงว่าหอยทอดคือมันต้องแบบแนวสุกกับแนวกรอบโอเคนะ ถ้าว่าหอยมันต้องตัว เท่าๆกัน สดมาก หอยมันสุกทั่วกันมันไม่ สุกทั่วๆแบบไม่ใช่แบบว่าแบบกินแล้วแบบเจอน้ำอะไรเงี้ยมันแบบ กินแบบ ลื่นๆเลย อืม มาแล้วครับจานที่สองนะครับข้าวผัดปู นี่ทุกทีเขาบอกว่าต้องสั่งนี่ก่อนเพราะอันนี้มาเร็ว แต่วันนี้ออส่วนมาก่อนนะฮะ เขาบอกว่าเนี่ยอร่อยมากหอมกระทะ
ดูซะก่อน ปูเยอะดี เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ สีสวยมาก วันนี้เตรียมมาได้ใช้แน่ เพราะว่าร้านนี้ไม่ให้นะครับ อันนี้เป็นเป็นที่เราเสนอทริคมา เดี๋ยวบีบมะนาวแล้วผมต้องเช็ดละ นะฮะ ชอบทานอะไรที่แบบว่าให้มันมือสะอาดสะอาด อืม บีบให้หมด โอเค นะ บีบมะนาวต้อง คนก่อน นี่โอ้โหหอม หอมเลยหอมเลย เฮ้ยหอมจริงว่ะ อืมหอมหอมหอม
你的衬衫盖着微笑，你配了一双新球鞋，你的发型那么亮眼，我要
ข้าวหอมนะ แต่ยังไม่เจอไข่ เนื้อปู สด ไม่จืดเนื้อปูหวาน อร่อย จริงแล้วมันได้หอมกลิ่นกระทะ อืม ธรรมดาเวลาเราทานข้าวผัดเนี่ย เวลาเรากลืนลงไปถ้าเกิดว่า ผัดมามันไปหรือแบบผัดมาแห้งไปเนี่ยเราจะรู้สึกในคอว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันมันแห้งไปมันก็จะสากคอถ้าเกิดว่ามันไปมันก็จะดูแล้ว มันเหนืดแต่นี่มันลื่นเพราะฉะนั้นเขาผสมมาดีแล้วก็ วัตถุดิบสด นะฮะผัดพวกหอมพวกนี้เข้าไปเนี่ยมันมันไม่ได้ทำให้แบบ กลิ่นมันแรงขึ้นมาเพราะฉะนั้น ถือว่า อร่อยนะเนี่ย ตอนแรกว่าไม่หมดนะแต่ถ้าเกิดกินคนเดียวหมดนะเนี่ย อืม อืมอร่อย เจอกระเทียมด้วย อืม ใช้ได้ใช้ได้ แต่ปูสดมาก แล้วทานมายังไม่เจอ ไอ เปลือกปูเลย อืมถือว่าโอเค ดีเทลดีมาก หอมครับหอม หอยทอด อันนี้อันนี้เราจะต้องกรอบเลยเพราะว่า เราสั่งออกส่วนมาก่อนเพื่อให้กินนิ่มก่อนนะฮะแล้วก็ จริงๆต้องรอข้าวผัดปูแต่ข้าวผัดข้าวผัดปูไม่ มาที่สองก็กินไปแต่อันนี้ผมชอบนะเพราะว่าผมชอบกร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 อบ นี่นี่นี่จับดูเห็นได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงครับเนี่ย นี่ เห็นนะ อันนี้หอยตัวใหญ่เว้ย อือหือ
อือหือ ร้อน อืม เฮ้ย แปลกว่ะคือเขา เขากรอบกว่าที่อื่นที่เคยกินมาเลยนะแล้วก็ มันไม่มันไม่ได้ไหม้แต่ว่าเหมือนกับเขาคุมแป้งได้ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้อันนี้แป้งเดียวนะไม่มีหอยเลย อืม หอยแมลงภู่ กินแป้งก่อน แป้งกรอบหอม กรอบกำลังดีไม่ได้แบบแห้ง อืม เฮ้ยหอยกรอบเลยเว้ยอือ
เฮ้ย
เฮ้ยแปลกเว้ย ทุกทีหอยทอดถ้าเกิดว่าแป้งข้างนอกกรอบหอยมันหอยมันมันมันจะไม่แบบกรอบอย่างนี้ อันนี้มันก็เขาผัดหอยก่อนมั้งเฮ้ยหอยกรอบด้วยว่ะ อร่อย แปลกมากใครชอบกรอบๆผมว่าโดนนะเนี่ย เมื่อกี้ออกส่วนแบบนิ่ม smooth อันนี้แบบ แนวบุกแบบว่ากรอบแล้วก็ รสชาติจัด อืม น้ำจิ้มเขาอร่อยเว้ย อืมเฮ้ย อร่อยว่ะ สมการรอคอย อืม อืม กรอบแต่ว่าลึกๆมันมีความนิ่มอยู่ตรงตรงกลาง ไม่ไม่มีกลิ่นแบบไหม้หรือแบบว่า กรอบเกินแบบบางทีแบบมันกรอบเกินจนแบบว่า กลายเป็นว่ารสชาติมันมันหายไปเลย ถ้ากินพร้อมแป้งพร้อมกับ หอยก็ ดูนะ ลิ้นสัมผัส แป้งกรอบแล้วก็ รสชาติหอย รวมกัน หอยจะออกรสจัดหน่อยแป้งก็มากบกัน กินพร้อมกับหอยอร่อยกว่านี่นี่นี่ได้ละได้ละ นี่ อืม ถั่วงอกอีก เยี่ยมเยี่ยมอร่อยครับ สามจานนี้ ชอบหอยทอด ผมชอบกรอบแล้วรสชาติมันมันมันจัด อันนั้นออกนิ่มๆแต่จริงๆทานได้ทั้งสามอย่างเลยนะ ว้าวเมนูสุดท้ายนะครับอ่อหลัว อ่อหลัวนี่จะเป็นหอยนางรมทอด นะฮะซึ่งไม่เหมือนกับอ่อส่วนที่เป็นแบบ นิ่มๆทั้งหมด เมื่อกี้เราเรากิน อ่อส่วนก่อนนิ่มปื๊ดเลยแล้วก็มา แล้วก็มาข้าวผัดปูแล้วก็มาหอยทอดนะฮะอันนี้มันน่าจะเป็นแบบ ผสมผสานนะครับ กรอบกับนิ่ม น่ากินนะโหนี่แบบเราอยู่กินจนแบบเราเป็นคนสุดท้ายของโต๊ะสุดท้ายแล้วล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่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  ไม่จิ้ม อืม
สดครับ ไม่คาวนะ อื้อหือ จิ้มแล้วคนละเรื่องเลย อร่อย ไหนดูแป้งดิ เฮ้ย ไม่ ไม่เหมือนหอยทอดเว้ย ตอนแรกนึกว่าเหมือนกัน เดี๋ยวดูความกรอบก่อน อืม ถ้าเมื่อกี้หอยทอดความกรอบระดับสิบ อันนี้ อันนี้ผมให้ประมาณ หกถึงเจ็ด ยังมีความเป็นแป้งอยู่ แต่คิดว่ามันน่าจะเหมาะกับหอยนางรม อืม เดี๋ยวดูกินพร้อมแป้งกัน นี่นี่คู่นี้คู่นี้ จิ้มหน่อย อืม ถ้าเมื่อกี้มันเป็นช่วงที่มันกรอบสุดเลยอ่ะ มันไม่ค่อยเข้าอ่ะ ผมว่ามันต้องแบบ นิ่มๆแบบเราติดกับอ่อส่วนที่ว่ามัน มันต้องแบบ ไม่กรอบไปอ่ะ อืม การทอดไม่เหมือนกับหอยทอด <coughs> ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับว่าว่าหอยมันคนละอย่างมาแล้ว แต่ว่า ยังไงหอยนางรมผมคิดว่ามันก็ต้องแบบประมาณนี้แหละ มันเนี่ยแป้งมันมันไม่ได้แบบเนี่ยมันกรอบบางส่วนแล้วนี้ก็มีนิ่มเนี่ยยังมียังมีความเป็นแป้งเหลืออยู่ เนี่ย เดี๋ยวเราต้องทานคู่อย่างนี้เลยนะทานคู่กัน อันนี้จะได้ทั้งแป้ง กรอบและแป้งนิ่มในคำเดียวโอ้โหน้ำจิ้มเยอะไปเว้ยเดี๋ยวใหม่ อ้ายไอ้ยาโอ้ แบ่งๆหน่อย นะฮะ อืมหอยตาม คนละแบบกับออส่วนอันนี้ความหอมมันจะน้อยลงเพราะว่าอันนั้นมันมีกลิ่นไข่มากกว่า อันนี้กลิ่นไข่มันหายไปแต่ว่ามันได้ความกรอบมาแทน อืม ถ้าให้ผมเลือกอะผม ผมว่านะอันนี้มันเป็นอะไรที่แบบมันอยู่กลางๆระหว่างหอยทอดกับหอยนางรม ถ้าเกิดกรอบๆไปเลยผมว่าหอยหอยทอดเนี่ย สุดประหลัดจัดบอก แต่อันเนี้ย ไม่ใช่สุดจัดประหลัดบอก นะแต่อันนี้มันกลางๆ ได้ทั้งกรอบทั้งนุ่ม อืม มิชลินโอ้ เออ โอเค the best World gas ก็อิ่มครับทั้งหมดสี่จานครบทุกเมนู ถือว่าโอเคครับคุ้มค่ากับการรอคอย มาสามครั้งเพิ่งได้ทาน